สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยไลฟ์อีกช่วงหนึ่งครับประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนเริ่มแล้วครับเมื่อวานนี้ พม่าไม่มาไม่มีเงาของอองมินอ่องไหล เป็นการตัดสินครั้งสำคัญของผู้นำอาเซียนที่ไม่เชิญผู้นำของประเทศสมาชิก ไม่เคยปรากฏมาก่อน แต่นั้นจากนี้ไปเราจะเห็น ความสัมพันธ์ระหว่างเมียนมาภายใต้การนำของรัฐบาลทหาร กับอาเซียนที่เหลือนั้น จะตึงเครียดมากขึ้น โฆษกของรัฐบาลทหารเมียนมาเมื่อวานเนี่ยแถลงบอกว่าการตัดสิน ใจของผู้นำ อาเซียนที่ไม่เชิญผู้นำเมียนมา ถือว่า เป็นการ ละเมิดกฎกติกาของอาเซียน โฆษกรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยที่ชื่อซอมินตุนเนี่ยแถลงเลยครับว่าการตัดผู้นำเมียนมาออกจากการประชุมที่มีขึ้น เป็นเวลาสามวันที่เริ่มเมื่อวานนี้เนี่ยถือเป็นการละเมิดต่อหลักการอาเซียน เพราะการเชิญแต่ผู้แทนระดับกระทรวงต่างประเทศ ของเมียนมาให้เข้าร่วมประชุม อาจจะส่งผลต่ออธิปไตยและภาพพจน์ของเมียนมา เพราะว่าประธานของ อาเซียนปีนี้คือบรูไนเนี่ยเชิญนะครับ แต่ก็อยู่บนพื้นฐานของ มติของรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่ประชุมกันออนไลน์เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาว่า จะเชิญตัวแทนจากเมียนมาที่ไม่มีนัยยะทางการเมือง non-political representative เพราะว่าไม่มีความคืบหน้าในการที่ทูตพิเศษอาเซียนเข้าไปแก้ไขปัญหาเมียนมาเพราะรัฐบาลทหารเมียนมาไม่ยอมให้ทูตพิเศษคือเอราวัณยูซฟไปพบกับฝ่ายต่างๆเพื่อจะนั่งต่อรองเจรจากัน เมื่อไม่มีความคืบหน้าผู้นำอาเซียนก็บอกว่าก็แย่สิ มีหนำซ้ำยังมีการแข่งแย่งกันว่าใครเป็นตัวแทนที่ชอบธรรมของเมียนมาฝ่ายทหารกับฝ่ายต่อต้านทหาร ดังนั้น รัฐบาล ของอาเซียนเก้าประเทศก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ขณะนี้ไม่มีความคืบหน้าเรื่องแก้ปัญหา มีมติฉันทามติห้าข้อที่ผู้นำอาเซียนได้ตกลงกันเมื่อ ยี่สิบสี่ เมษายนที่มินอองหลายก็ไปร่วมประชุมด้วยเนี่ยยังไม่คืบหน้าเลยแม้แต่เรื่องเดียว ดังนั้นเอาเป็นว่าประชุมอาเซียนครั้งนี้เราแช่เอาไว้อย่างนี้ แล้วเราจะเชิญปลัดกระทรวงต่างประเทศเมียนมามาก็แล้วกัน แต่โฆษกรัฐบาลทหารเมียนมาบอกไม่ได้ ไอ้อย่างนั้นเท่ากับลด ชั้น ของเมียนมา ใช้คำนี้เลยใช่ไหมครับว่าเป็นการละเมิดอธิปไตย และภาพลักษณ์ของ รัฐบาลเมียนมา แต่ว่ามันไม่มีทางเลือกนะครับ แถลงการต่อต้านแถลงการไม่ยอมรับของกระทรวงต่างประเทศเมียนมาเนี่ยออกมาหนึ่งวันก่อนการเริ่มประชุมเมื่อวานก็คือ ยี่สิบห้า ประชุม ยี่สิบหก แล้ว ยี่สิบห้า นี่แถลงการของกระทรวงต่างประเทศเมียนมาออกมาบอกว่าไม่เอา ไม่รับ ต้องอย่างน้อยต้องเป็นผู้นำหรือระดับรัฐมนตรี แต่ ช้าไปแล้วครับ ดังนั้น จอของการประชุมออนไลน์ผู้นำอาเซียนนั้น มีทุกประเทศ เก้า ประเทศ ประเทศที่สิบ เมียนมาเป็นช่องว่างเฉยๆ มีป้ายเมียนมาแต่ไม่มีใครปรากฏหน้าออกมา นี่ถือว่าเป็นการตัดสินใจของผู้นำอาเซียนที่เด็ดขาด และ จะบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของอาเซียนทีเดียว ฉะนั้นภาพนี้เก็บเอาไว้นะครับ ภาพหน้าจอที่เมียนมานั้น เป็นจอว่างเปล่า และของไทย นายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาไปปรากฏ แล้วก็ได้ปราศัยค่อนข้างยาวครับ พูดถึงเรื่องโควิด พูดถึงเรื่องความร่วมมือของอาเซียน พูดถึงภัย ธรรมชาติโลกร้อน เศรษฐกิจสีเขียว แล้วก็ผลักดันให้อาเซียนกันเองนั้นเปิดประตูเพื่อที่จะไปมาหาสู่ท่องเที่ยวกันได้ และเล่าว่าประเทศไทยเราพร้อมจะเปิดประเทศวันที่หนึ่งพฤศจิกายนอย่างไร นี่คือภาพของท่านนายกประยุทธ์ที่กล่าวปราศัย ก็มี เนื้อหา กว้างไกลพอสมควรนะครับ เช่น ท่านนายกประยุทธ์ ก็ได้กล่าวถึง ความร่วมมือในการพัฒนาวัคซีน บอกว่าอาเซียนเนี่ยควรจะร่วมมือกันพัฒนาวัคซีน แล้วก็การจัดหาวัคซีน ผลักดันให้อาเซียนส่งเสริมความร่วมมือด้านการวิจัย พัฒนาวัคซีน แลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญ และประสบการณ์ในการพัฒนาวัคซีนระหว่างกัน ข้อที่หนึ่ง สอง นายกประยุทธ์ เสนอให้เปิดภูมิภาคอย่างปลอดภัย ใช้ประโยชน์ ของ กรอบการจัดทำระเบียงการเดินทางของอาเซียน เสนอเป็นระเบียงคอริดอร์ของการเดินทางของอาเซียน เพื่ออำนวยความสะดวกการเดินทางธุรกิจ และก็อาจพิจารณาขยายให้ครอบคลุมถึงการท่องเที่ยว ท่านนายกไทยแปลว่าให้อาเซียนเนี่ย ผลักดัน หนึ่งให้นักธุรกิจไปมาหาสู่กันได้ก่อน แต่ว่าเป็นเลนเป็นคอริดอร์เป็นระเบียงที่ปลอดภัย หลังจากนั้นก็ขยายเป็นการท่องเที่ยว นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีไทยยังสนับสนุนให้ความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค มีผลบังคับโดยเร็ว สนับสนุนให้มีการประกาศเดินหน้าเจรจาการค้าเสรีอาเซียน และแคนาดา ส่งเสริมสภาวะแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการลงทุน และขยายโอกาสทางการค้าให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ฟื้นตัวจากโควิด ข้อที่สาม นายกประยุทธ์บอกว่าควรจะส่งเสริมความยั่งยืนของอาเซียน โดยนายกรัฐมนตรีไทยได้เน้นย้ำถึงการส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับโลกตามนโยบายโมเดล บี ซี จี ของไทย Bio Circular และก็ Governance สนับสนุนความช่วยเหลือในเรื่องวาระสีเขียวอาเซียน วาระสีเขียวอาเซียน รวมถึงพลังงานสะอาด การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ความเท่าเทียมด้านดิจิทัล การพัฒนาเมืองและชุมชนที่ยั่งยืน และการเงินสีเขียว มีทั้งวาระสีเขียวอาเซียน และก็มีทั้งการเงินสีเขียว ที่ประชุมเมื่อวานนี้ของผู้นำอาเซียนเนี่ยก็ได้รับรองเอกสารผลลัพธ์การประชุม สิบสาม ฉบับ มีเอกสารที่สำคัญ เช่นปฏิญาณของบรรดาเสรีเบงกาวัน ว่าด้วยข้อริเริ่มเชิงยุทธศาสตร์ และองค์รวมเพื่อเชื่อมโยงการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉิน และภัยพิบัติของอาเซียน นอกนั้นมีปฏิญญาผู้นำอาเซียนว่าด้วยเศรษฐกิจภาคทะเล และแผนยุทธศาสตร์อาเซียนในประเด็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ และแถลงการผู้นำอาเซียนว่าด้วยการยกระดับการปรับเปลี่ยนไปสู่ดิจิทัลของภูมิภาค นี่คือคำปราศัยของท่านนายกประยุทธ์ในที่ประชุมเมื่อวาน ผู้นำทุกประเทศก็แถลง แต่ที่ผมสนใจติดตามดูก็คือว่าแถลงการร่วมของผู้นำอาเซียนหลังจากการประชุมนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องพม่าอย่างไง จะพูดถึงเรื่องอนาคตความร่วมมือของอาเซียนกับประเทศต่างๆอย่างไร จะพูดถึงทะเลจีนใต้หรือไม่ ผมก็เชื่อว่าทางอเมริกาในการเจรจานั้นก็คงจะผลักดันเรื่องนี้ แต่ขณะเดียวกันต้องไม่ลืมนะครับว่าประธานาธิบดีโจไบเดนมาประชุมกับอาเซียนที่เรียกว่า ยู เอส ASEAN Summit ฝ่ายจีนก็มานะครับ นายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียง ก็จะมีอาเซียนไชน่าเหมือนกัน ดังนั้น แล้วแต่ว่าผู้นำอาเซียนจะ ตกลง ใช้ภาษาอย่างไรในการออกแถลงการร่วมหลังการประชุมสุดยอด เพราะทุกครั้ง จะมีการออกแถลงการ ยกเว้นเมื่อสองเมื่อสี่ห้าปีก่อนที่กัมพูชาเป็นประธานแล้วเกิดกรณีขัดแย้งว่าด้วยภาษาที่จะใช้เกี่ยวกับเรื่องทะเลจีนใต้เมื่อตกลงกันไม่ได้ประธานที่ประชุม คือกัมพูชา ซึ่งก็แน่นอนปีหน้า ปีนี้ บรูไนจะส่งมอบความเป็นประธานให้กับกัมพูชาก็แปลว่าคราวที่แล้วที่เกิดกรณีนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเก้าปีสิบปีแล้วนะครับ ตอนนั้นนายกฮุนเซนบอกว่า ในอาเซียนกันเองตกลงไปได้ ภาษาที่จะใช้ในแถลงการร่วมว่าเรื่องทางทะเลจีนใต้ เราก็รู้ครับว่าจีน มากดดันฮุนเซนพอสมควรว่า กรุณาอย่า ให้มีภาษาที่ไม่เป็นมิตรต่อจีน ฮุนเซนก็พยายามที่จะบอกกับเพื่อนในอาเซียนว่า อย่าเลยไม่ใส่ได้ไหม แต่เพื่อนอาเซียนหลายประเทศเช่นฟิลิปปินส์ไม่ยอม เพราะว่าฟิลิปปินส์เวียดนามเขามีประเด็นกันกับจีนเรื่อง อธิปไตยเหนือเกาะแก่งหลายจุดในทะเลจีนใต้ ถ้าผู้นำอาเซียนไม่ใส่ประเด็นเหล่านี้ จีนก็จะมองอาเซียนเป็นอย่างไร ว่าอาเซียนไม่มีกระดูกสันหลัง อาเซียนไม่กล้าฮึด ก็เลยเป็นข้อพิพาทภายในอาเซียนกันเอง ฮุนเซนใช้อำนาจฐานะประธานอาเซียนปีนั้นบอกอย่างนั้นไม่ออกแถลงการ เรื่องใหญ่เลยครับเพราะไม่เคยปรากฏมาก่อน หลังจากนั้นทุกปีก็มีแถลงการออกมาปีนี้บรูไนเป็นประธานจะทำอย่างไรเกี่ยวกับ ภาษาที่จะใช้ในประเด็นที่ละเอียดอ่อนทั้งหลายแหล่ นี่เลยครับ มันเหมือนกับต้องเดิน บนไต่ <coughs> บน ลวด ลอยอยู่กลางอากาศต้อง balance ให้ดีอย่าหล่นตกลงไป ขณะเดียวกันไม่เดินก็ไม่ได้ เพราะว่า ศักดิ์ศรีบารมีชื่อเสียงภาพลักษณ์ของอาเซียนก็ถูกจับตาตลอดเวลา เรื่องเมียนมานี้การไม่เชิญผู้นำ ทหารเมียนมามาก็ถือว่า อาเซียน ทำอะไรบางอย่างเพื่อรักษากู้ชื่อ ความน่าเชื่อถือของตัวเองได้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าให้มินอ่องหลายมาร่วมประชุมเนี่ย ที่ผมคาดได้คือ โจไบเดนก็ไม่มาประชุมร่วม ยุโรปหลายประเทศก็ไม่มาประชุมร่วมกับอาเซียน ทั้งทั้งที่โดยประเพณีธรรมเนียมเนี่ยหลังประชุมผู้นำอาเซียนทุกครั้งก็จะมีเขาเรียก dialogue partners คือคู่เจรจา ก็มีตั้งแต่อเมริกาจีนยุโรปรัสเซียเกาหลีใต้ญี่ปุ่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์แคนาดา <coughs> ปีนี้ ความเสี่ยงของอาเซียนก็คือถ้ามินอ่องหลายมาร่วมประชุมเนี่ย ไม่เกินอย่างน้อยเกินครึ่งนี่ที่จะไม่มาร่วม dialogue หรือว่าเจรจากับอาเซียนเลยนะครับ จึงต้องถือว่าผู้นำอาเซียนตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยเพื่อจะ save เพื่อจะกู้ความเป็นอาเซียนเอาไว้ไม่ให้มันหลุดลอยหายไปจนกระทั่งถ้าอเมริกายุโรปจะแบนเมียนมาก็ต้องแบนอาเซียนด้วยถ้าหากถึงจุดนั้นโจไบเดนมาพร้อมกับเงินเลยครับพร้อมแจกเงินเลยครับหนึ่งร้อยสองล้านเหรียญครับเงินไทยก็ประมาณ สามพัน กว่าล้านเดี๋ยวจะให้ฟังว่าแจกอะไรบ้างโฆษกกระทรวงต่างประเทศคุณเน็ตไพรส์ก็สรุปว่าโจไบเดนส่งมอบเงินทองช่วยเหลืออะไรบ้างนี่คือ Twitter ของโจไบเดนเองเลยนะครับผมให้ดูผมก็ติดตาม Twitter ของท่านประธานาธิบดีไบเดนเหมือนกันบอกว่า today I participated in the annual U S ASEAN Summit วันนี้ผมร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนกับอเมริกา I discuss our commitment to strengthening our partnership with ASEAN ผมเน้นนะครับว่าเป็นพันธะกรณีของเราที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งความเป็นหุ้นส่วนกับอาเซียน We will continue to work together to end the COVID nineteen pandemic เราจะทำงานร่วมกันเพื่อที่จะปราบปรามจัดการกับโรคระบาดโควิด and address the climate crisis และพูดถึงเรื่องวิกฤตว่าด้วยโลกร้อน promote economic growth and more ส่งเสริมการเติบโตของเศรษฐกิจและอื่นๆ รายละเอียดมอบเงินอะไรบ้างเนี่ยท่านโฆษกกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐเขาสรุปให้ฟังสั้นๆอย่างนี้เลยครับ
Uh, this morning at the U S ASEAN Summit, President Biden announced the U S intent to provide up to a hundred and two million dollars
หนึ่งร้อยสองล้านบาท
in new initiatives to expand the U S ASEAN Strategic Partnership.
บาท เหรียญครับ
As President Biden said, the relationship between the United States and ASEAN is vital for the future of all one billion of our people.
ความสัมพันธ์ อาเซียน
The U S ASEAN Futures Initiatives, uh, initiatives reflect this administration's deep commitment to ASEAN's central role
อเมริกาสำคัญมาก Deep commitment อเมริกามีความผูกพันที่ลึก
in preserving a free and open Indo-Pacific.
ซึ้ง Open Indo-Pacific
This new funding includes the intent to provide up to forty million dollars in new efforts to fight
Indo-Pacific จะต้อง เปิดและก้อง เสรี
the COVID nineteen pandemic as part of the U S ASEAN Health Futures Ini- Initiative, up to twenty point five million dollars
โควิด ยี่สิบห้า ล้าน
for a new U S ASEAN Climate Futures Initiative, up to twenty million dollars
สำหรับเรื่องโควิดสำหรับ
to promote economic growth and opportunity
มี ทั้งช่วยโลกร้อน
through a new U S ASEAN Economic Futures Initiative,
แล้วก็ส่งเสริมเศรษฐกิจ
and up to twenty-one point five million dollars to support the Billion Futures Initiatives, including programs that promote education, English language learning,
การศึกษาส่ง เสริมเรียนภาษา
and gender equality and equity.
อังกฤษ
In addition, President Biden expressed his commitment to expanding our formal engagement and cooperation uh, with ASEAN via ministerial level meetings on health, energy,
Health Energy
environment and climate,
ทั้งการศึกษาทั้งสาธารณสุขความ
transportation, gender equality,
ร่วมมือในระดับรัฐมนตรีนะครับ
and women's empowerment. Uh, this morning at the
นี่ครับ นี่คือรายละเอียดที่แจกแจงมาแล้วว่า หนึ่งร้อยสอง ล้านเหรียญเนี่ย สามพัน กว่าล้านบาทที่มาช่วยอาเซียนครั้งนี้โดยอเมริกาเนี่ยมีอะไรบ้างโควิด ส่งเสริมเศรษฐกิจ การศึกษา แม้กระทั่งสอนภาษาอังกฤษด้วยนะครับ Soft Power มาเต็มเหนียว ไม่มามือเปล่า เพราะอะไรครับ เพราะว่ายุคสมัยของโดนัลด์ทรัมป์นั้น อาเซียนมองแล้วว่า โอ้ อเมริกานี่แพ็คกระเป๋ากลับบ้านแล้วมั้ง ไม่สนใจอาเซียนแล้วมั้ง ไม่สนใจเอเชียแล้วมั้ง เพราะว่าบอก America first ดังนั้นมันก็ทิ้งสุญญากาศในเอเชีย ก็แน่นอนครับ จีนก็เข้ามาถมช่องว่างทันที ไบเดนขึ้นมาไบเดนรู้เลยครับว่าทั้งโลกเนี่ยไม่ใช่แค่อาเซียนหรือเอเชีย มองสหรัฐในช่วงนั้นว่าหมดแล้ว อเมริกาถอยกลับไป และมีคำว่า decouple ขึ้นมาแล้ว decouple หมายความว่าอเมริกากับจีนแบ่งโลกไปเลย เขตครึ่งหนึ่ง ส่วนนี้อเมริกายึดไป อีกส่วนหนึ่งอยู่ใต้อิทธิพลของจีนไป decouple ไปเลย decouple นี่มันมาจากลองวาดภาพรถไฟนะครับ โบกี้ต่างๆเนี่ยมันจะมีที่เชื่อมต่อกันโดยโบกี้ต่างๆ รถไฟวิ่งได้ก็โบกี้ต่างๆไปด้วยกันเพราะมี coupling คือมีรอยต่อ decouple ก็ดึงไอ้ช่วงต่อนี้ออกไป แล้วก็ไอ้โบกี้รถไฟก็วิ่งเป็นคนละทาง บนรางเดียวกันหรือข้ามรางไปก็ตามแต่ แต่ตอนนี้จีนเองกลับเสนอว่าเรา recouple ไหม re ก็กลับมาเชื่อมต่อกัน เพราะว่าจีนเนี่ยเห็นความสำคัญของการค้าการขาย ถ้าแยกกันตลาดมันก็หายไปครึ่งโลกสิ จีนต้องการตลาดอเมริกาอยู่ครับ ดังนั้นจีนภายใต้สีจิ้นผิงเนี่ยต้องถือว่าเป็นนักปฏิบัตินิยมคนหนึ่ง อุดมการณ์ทางการเมืองก็ว่าไปพรรคคอมมิวนิสต์ก็ว่าไป เราก็ไม่ต้องการให้ตะวันตกมาแทรกแซงกิจการของเราก็ว่าไป นั่นก็สู้กันในสนามหนึ่ง อีกสนามหนึ่งจีนต้องการขายของ ต้องการลงทุน ดังนั้นโดนัลด์ทรัมป์นี่ทำให้ทิศทางแตกสลายหมด พอโจไบเดนมาสีจิ้นผิงก็เสนอเลยครับว่าเราต้องกลับมา เราต้องกลับมาเชื่อมต่อกัน เรื่องที่เราคบหากันได้เราก็ทำเรื่องโลกร้อนก็ได้ เรื่องการค้าเรื่องลงทุนได้ ส่วนเรื่องการเมืองความมั่นคงเราก็ทะเลาะกันไปสิ นี่คือแนวทางที่เกิดขึ้น ดังนั้นในเวทีประชุมสุดยอดอาเซียนเราจะเห็นคึกคักมาก โจไบเดนตัดสินใจว่าเขาต้องมานั่งพูดเอง เขาเช็คแล้วแหละ ทีมงานเขาเช็คพม่าไม่มาใช่ไหมโอเค เพราะว่าถ้าพม่ามาโดยมินอองไลน์เนี่ย อเมริกาจะต้องคิดหนักเลย วาดภาพดูว่า โจไบเดนมานั่งแล้วมีมินอองไลน์นั่งอยู่ตรงนั้นด้วย ในที่ประชุมผู้นำสุดยอดด้วย ยาก ภาพนี้จะไม่เกิด แต่ขณะเดียวกัน จีนเองหลี่เค่อเฉียงเนี่ย ก็ ให้อาเซียนตัดสินเองนะครับ ก็ต้องมีคนตั้งข้อสงสัยว่า เอ๊ะจีนไม่ช่วยมินอองไลน์เหรอ ทำไมจีนไม่กระซิบกระซาบกับอาเซียนบอกเฮ้ย ยังไงยังไงคุณต้องให้มินอองไลน์มานั่งนะ เพราะว่ามิฉะนั้นเนี่ย พม่าเขาถูกโดดเดี่ยว แล้วก็จึงแย่ลงไปอีกนะ แต่ เรื่องนี้น่าสนใจมาก ว่าแกนหลักของอาเซียนครั้งนี้ที่ไม่เอามินอองไลน์เนี่ยยืนหยัดด้วยนะครับว่าไม่มีมหาอำนาจไหนมากดดันเราได้ สหรัฐก็กดดันเราไม่ได้ จีนก็ไม่น่าจะกดดันเรา จึงเป็นที่มาของตัดสินว่าจะไม่เชิญมินอองไลน์ ความจริง ถ้าอาเซียนจะมีการทูตเชิงรุกมากกว่านี้เนี่ยไปพูดกับจีนด้วยซ้ำไปบอกให้ไปคุยกับมินอองไลน์ได้ไหม ว่าคุณเนี่ยต้องยอมให้ตัวแทนของ อาเซียนเข้าไปในเมียนมาแล้วก็เริ่มกระบวนการที่จะทำให้เห็นว่ามติของอาเซียนเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันต้อง สามารถที่จะ เดินไปข้างหน้าได้ โดยที่ไม่ใช่ถูกมองว่า คุณเป็นเด็กเกเรแล้วคุณก็ตบหน้าอาเซียนไม่แคร์ไม่สนใจอาเซียน อาจจะพยายามแล้วแต่ไม่ได้ผล ไทยเราความจริงน่าจะมีบทบาทตรงนี้ด้วย พูดกับมินอองไลน์ แต่ ผมก็เชื่อว่าพูดแล้วครับ ด้วยช่องทาง Quiet Diplomacy การทูตแบบเงียบๆของไทยที่ประกาศเป็นแนวทางนั่นแหละ แต่มินอองไลน์ไม่ให้เกียรติไทยไม่ให้เกียรติอาเซียนเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นนี่คือภาพ ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ และวันนี้เราก็จะเห็นการประชุมสุดยอดของผู้นำอาเซียนที่จะมีการประชุม สิบ บวก สิบ บวกคือ เก้า แล้วนะครับ เพราะว่าพม่าไม่มา ฉะนั้นครั้งนี้ประชุมจะเป็น เก้า บวก เก้า ผู้นำอาเซียน พบอเมริกาหนึ่ง เก้า ผู้นำอาเซียนพบกับจีนออนไลน์ แล้วก็พบกับผู้นำในประเทศต่างๆ ที่เป็นคู่เจรจาที่เรียก Dialogue Partners น่าสนใจมากครับว่าผลของการประชุมสุดยอดของอาเซียนครั้งนี้จะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงอะไรที่มีนัยสำคัญต่อการที่อาเซียน จะผนึกกำลังและยังทำให้ประชาคมโลกเห็นว่ายังมีความแข็งแกร่งยังมีน้ำยาพอสมควร ก็เอาภาพของที่เห็นนะครับไบเดนมานายกไทยไปไม่มีภาพของมินออนไลน์และติดตามวันนี้ต่อว่าจีนจะพูดจาอย่างไรกับอาเซียน ญี่ปุ่น แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และที่ท่านนายกผลักดันให้อาเซียนเปิดช่องของการเดินทางระหว่างกันเองนักธุรกิจก่อนและเปิดให้นักท่องเที่ยวก่อน ดูซิว่าในรายละเอียดเนี่ยจะสามารถมีแถลงการออกมาไหม แถลงการที่จะทำให้เกิด Bubble Travel ในหมู่อาเซียนกันเอง ต้องติดตามครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเช้าวัน